ครับผม สวัสดีครับ ผมชิปนะครับ เป็นปลาให้กินขนมปัง แต่คุณน่ะน่ารักจัง ขอผมกินหน่อยได้ปะ
อะไรไม่ได้ไม่ได้
ไม่คือ
ทำไมอ่ะ
คือเพิ่งรู้จักกันจะขอกินเลย อันนี้ก็ไวไป
เป็นคนยังไงเป็นคนยังไง
ถือว่าลามปามถือว่าลามปาม
ผู้หญิงไม่ชอบ
ไปที่อ้ำโพเดียม2กันบ้าง
โอ้โห รู้จัก อันนู้นโดนไปแล้ว งั้นเอาซ้อมหน่อยแล้วกัน สวัสดีครับ ชื่ออ้ำนะครับ ถึงผมจะหน้าหวาน แต่ถ้าได้ลองทานแซ่บซีดนะฮะ
ยังไงยังไงยังไง ไม่ได้
ยังไงยังไงแซ่บซีดก็ไม่เอาเหรอ
ไม่อ่ะ เป็นคนไม่ชอบให้เด็กมาลามปามลามปามเด็ก
ว่าต้องมีคนโดนก่อน
เป็นพี่เป็นคนที่แบบมือไวกว่า
ซึ่ง
เพราะเป็นคนชอบจัดเอง
อันนี้เนี่ย
รู้ดี
รู้ดีนะ
ไม่ก็นางบอกไม่ชอบให้มาบอก นางชอบจัดเองไง
โอเค โพเดียม 14 โป้งกันดูบ้าง
โป้ง
ผมใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโป้งนะครับ นาฬิกาของเพื่อนกางเกงของพ่อเสื้อของผมแต่ใจผมเป็นของพี่นะครับ
พี่เป็นคนที่มัธยัสถ์ดีค่ะ ไม่ใช่ไก่ซื้อลุยซื้อล่า
อย่างนี้ถูกใจถูกใจ
อ่ะโพเดียมต่อไปอาจตายตามเพื่อนปาวาโพเดียม 17
ปาวา
เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ชื่อปาวานะครับ หลงทางยังมีแผนที่ แต่ถ้าหลงคุณขึ้นมานี่ต้องทำยังไงครับ
โอ้
ยยังไง
หลงพี่ก็เข้ามาใกล้ๆสิคะ
เราลองให้โอกาส อดีตคนเคยวืดแก้ตัวกันบ้างโชแปงโพเดียม
ครับ
18โอเค
ครับ สวัสดีครับ โชแปงนะครับผม คนอื่นนะอาจจะปิดไฟนะครับ แต่ผมไม่ปิดใจแน่ๆนะครับผม
ได้ไหมได้ไหม
เหยือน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 
อันนี้ดูก็รู้ว่า play safe ดูก็รู้ว่ากลางๆเฮ้ยตรงตัวเองหน่อยกล้าๆหน่อยเว้ย อ่ะสลับไปทางโพเดียมหลังกันบ้างโพเดียม 28 เนกันดูบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ผมเนนะครับ เสาร์อาทิตย์มีแค่2วัน ถ้าอยากมีกันและกันวันไหนดีครับ
เสาร์อาทิตย์มีแค่2วัน แต่อยากมีกันและกันวันไหนดีครับ
มีสักวันเราควรอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ เลือกวัน
เราไปดูทางนี้กันบ้างข้างโชแปงเลยเทนอ่ะมา
สวัสดีครับเทนนะครับผม ดาวเคราะห์เอ้ยดาวศุกร์คือดาวเคราะห์แต่น่ารักอารมณ์เจาะคือพี่ครับ
โอ้โห
อันนี้ชมใช่ไหมคะ
ครับ
ใครต่อดีนะ
ฮะอะไร
ใครต่อ
เวฟละกัน
เวฟ
ครับสวัสดีครับพี่แนทพี่แนทบอกไม่ชอบคนลามปามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมอ่ะไม่ใช่คนกามไม่ลามปามแน่นอนนะครับ
ไม่ อีกไม่เอาอีก
เฮ้ย
ไม่เอาอีก
เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้ต้องถามแล้ว
นี่
ว่าสรุปชอบแบบไหนกันแน่
คุณ คือไม่ได้ชอบคนลามปามนะแต่ถ้าเกิดจะมาไม่กามเลยก็ไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ไหวเหมือนกันไม่ไหวเหมือนกันผมว่านี่คุณพิสดา
จ๋า
ถ้าเราดูการเปิดไฟเปิดปิดไฟของคุณแนทเนี่ยครบ30คนผมว่าเราเดาทางผู้หญิงคนนี้ได้ว่าเขาชอบประมาณไหน
ต้อง ตรงใส่กามนิดนึง
ลองดูกันยาวๆ